ช่างปหนึ่งบุรีรัมย์วันนี้มาให้ดูวิธีการ ทำงานนะครับ วิธีการซ่อมแอร์ของช่างปหนึ่งนะครับ ว่าถอดมายังไงบ้างนะครับอันดับแรกเลยครับตู้แอร์นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz นะครับปีศูนย์หกนะครับเป็น Honda Jazz ปีศูนย์หกนะนะครับ ตู้แอร์นะครับ หรือว่าคอยเย็นนะครับ เนี่ยครับสภาพ อย่างนี้นะครับคันนี้มีปัญหามาแอร์ไม่เย็นนะครับ แล้วก็ เช็คเบื้องต้นน้ำยาแอร์ไม่มีในระบบเลยนะครับคาดว่าน่าจะมีการรั่วของน้ำยานะครับ แล้วจุดที่ มีโอกาสรั่วได้สูงคือตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ นะครับ เวลาเราจอดรถตากแดดเนี่ยครับ อุณหภูมิเขาจะ อุณหภูมิจะจะจะร้อนนะครับ แล้วเวลาเราขึ้นรถเปิดแอร์ปุ๊บนะครับ อุณหภูมิเขาจะเย็นนะครับ เย็นเร็วเร็วมากนะครับ จึงทำให้ตู้แอร์เนี่ยแล้วก็ชิ้นส่วนจะเป็นอลูมิเนียม นะครับ ก็จะมีความเปราะบางเป็นจุดที่อ่อนอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ที่มีโอกาสรั่วได้บ่อยมากนะครับ ก็จากการตรวจสอบสภาพเบื้องต้นก็จะพบว่าตู้แอร์สกปรกแล้วก็จะมีคราบนะครับคราบตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นคราบน้ำยาแอร์นะครับ อาจจะเป็นคราบน้ำยาแอร์เพราะว่าน้ำยาแอร์นะครับ ที่เราเติมไป เอ้ยไม่ใช่น้ำมันคอมที่เราเติมไปนะครับ จะผสม น้ำยาสีเขียวนะครับ หรือน้ำยาเช็ครั่วเข้าไปด้วยนะครับ อย่าเติมแต่น้ำมันคอมอย่างเดียวนะครับ แนะนำให้เติมน้ำยาเช็ครั่วเข้าไปด้วย เพราะว่าเขาจะบอกเวลามีปัญหาเกี่ยวกับการรั่วเนี่ย เพราะน้ำยาสีเขียวมันจะออกมาด้วยนะครับ จะให้เราสังเกตจุดรั่วได้ง่ายขึ้นครับ อันนี้คือสภาพตู้แอร์ที่เอาออกมานะครับ แล้วก็ต่อมาครับ blower อันนี้ถอดออกอยู่แล้วนะครับ สภาพ blower นะครับ แจ้งไปตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้รั่วนะครับเนาะ แล้วก็ต่อไป blower นะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ผมจะถอดมาเช็คก็คือตัวคอมแอร์นะครับ ตัวคอมแอร์ตัวนี้ไม่ว่าจะยากยังไงผมก็ต้องถอดออกมานะครับ เพื่อที่จะเช็ครั่วนะครับ อัดลมแล้วก็เช็ครั่วจุ่มน้ำเช็ครั่ว นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ คือแผงคอนเดนเซอร์หรือว่าคอยล์ร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเอาออกมาเช็ครั่วเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอันนี้ยังสภาพดีอยู่ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ครั่ว ถ้าไม่รั่วก็ใช้ตัวเดิมได้นะครับ ทางผมจะซ่อมโดยการที่ ไม่เสียไม่พังไม่เปลี่ยนหรือสภาพใช้ได้จะไม่เปลี่ยนของลูกค้านะครับ ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายของลูกค้าไปนะครับ อ่ะ วิธีการซ่อมของผมก็จะมีประมาณนี้ ผมจะเช็คทุกจุดนะครับ ป้องกันงานที่ออกไปแล้วต้องสมบูรณ์ให้มากที่สุด อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยตีกลับมาแต่ทางผมก็รับผิดชอบให้นะครับ มีประกันให้นะครับ สามเดือนนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม